อืม ตอนนี้แค่ได้ยินเสียงจามนี่เราต้องตั้งหลักเลยนะ เฮ้ยกูว่าเราใส่แมสป่ะวะ <laughs> ใส่แมสป่ะวะ ครับผมตอนนี้เรากำลังเดินทางมาจากหัวหินนะฮะส่วนน้องเขามาจากพระรามสองนะจ้างน้องเขามาจากพระรามสองเพื่อที่จะมาดู เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับเนื้อเงินนะครับแต่เหรียญนี้เป็นสนิมเยอะมากเลย เจ้าของเนี่ยเขาตีสี่แสนบาทเท่าที่ผมดูจากรูปเบื้องต้นต่อไปประมาณสองแสนกว่าไม่ถึงสามแสนนะครับเดี๋ยวเราลองดูหน้างานว่าแท้หรือไม่แท้ก่อนอื่นนะครับก็เจ้าของพระเนี่ยเขาไม่ให้เห็นหน้าตาเขานะเขากลัวโดนเพื่อนล้อนะครับว่าแบบเฮ้ย มึงแม่งพระเก๊หรือพระแท้อะไรเงี้ยตอนนี้นะครับตอนนี้เบื้องต้นเดี๋ยวเราจะโทรหาเขาก่อนเลยว่า น้องเขาอยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับเดี๋ยวเราจะโทรเลยนะครับนะครับเดี๋ยวเราจะลองดูก่อนว่าน้องเขาอยู่ตรงไหน เนี่ยจะเป็นคนเสื้อดำคนนี้ได้เลย
เหรอครับ
สวัสดีครับน้องใส่เสื้อดำปะ
ใช่ใช่พี่นั่งอยู่
อ้าวนี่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 ผมเอารถตู้คันขาวมานะครับ
ทะเบียนเก้าเก้านะพี่
ใช่ใช่ใช่นี่ผมอัดคลิปแล้วนะ นะครับแต่ไม่เห็นหน้าน้องนะเดี๋ยวจะไม่เห็นหน้าน้อง
ไม่ไม่เห็นหน้าได้ได้พี่ไม่เห็นหน้านะ
โอเคโอเคนะครับ
<laughs> โอเค
ได้ครับได้ครับคือตอนนี้เบื้องต้นยังไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่านะครับ แต่ก็เห็นมันมีเลี่ยมเก่าๆมานะครับแล้วบอกน้องเขาว่าห้ามล้างเลยนะครับถ้าล้างมาเจ๊งเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูกันว่าจะแท้ไม่แท้นะครับ อ่ะลองดูกัน อ่ะน้องวางนี่ก็ได้โอเค โอ้โหมาอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โห นะครับ เหรียญเป็นแบบนี้นะครับ เดิมทีพระเลี่ยมทองมาใช่ไหมกรอบทองอยู่ไหม เอากรอบทองไม่อยู่แล้วเนี่ยดูสนิมกินหมดเลยเพื่อนๆดูนะ แต่เดี๋ยวเราลองดูกันว่าแท้หรือไม่แท้นะ คือข้างหลังนี่พังหมดละ ถ้าล้างนะ เนื้อทั้งหมดจะหลุดหมดเลย ตั้งแต่ข้างล่างไปเนื้อจะหลุดมาเป็นแผ่นๆ
ครับ
ตอนนี้ข้างหลังเนี่ยดูอะไรไม่ได้ละว่าแท้หรือไม่แท้ข้างหลังนี้ไม่ได้ดูละ เพราะสนิมมันกินหมดเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ให้กล้องดู
ครับ
สนิมมันถูกกินหมดละนะครับเพราะว่าเนื่องจากเขาเลี่ยมกรอบเก่าโบราณมาแล้วเปิดหน้าเปิดหน้าเปิดหลังเนาะรู้สึก
ไม่เปิดมีพลาสติกครอบ
เนี่ยอ๋อมีพลาสติกครอบด้วยเหรอ
ครอบครับ
โอเคเดี๋ยวเราลองดูรูปอีกทีนึงครับเดี๋ยวผมจะเอารูปให้ดูอีกที แต่มันเป็นคราบน้ำเหงื่อมันเข้าไปขังแบบนี้เลยนะ พังหมดเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไล่ไล่ดูก่อนว่ามันจะแท้หรือไม่แท้ ตอนแรกผมยังคิดว่าตัวหนังสือพวกนี้ยังมีอยู่น้องน้องเคยส่องดูแล้วใช่ไหม
ยังไม่เคยส่องครับพี่บอย
ฮะจริงปะ ส่องเป็นไหม มีกล้องปะ
ไม่มี
อ๋อไม่มีกล้องด้วยเหรอแหมจะให้ยืมแต่ช่วงนี้โควิดไม่กล้าให้ยืมกล้องส่องเลยผมกลัวเดี๋ยวมันมันใกล้ตา เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูดีกว่า น้องจะได้เห็นว่าเบื้องต้นเนี่ยมันเป็นยังไง อืม ไว้นี่ก่อน อ่ะน้องดูนะแต่ผม ไปใกล้นะ คือตอนนี้ทั้งหมดของตัวหนังสือเนี่ย พังหมดแล้ว คือถ้าล้างนะหนังสือหลุดหมดเลยกลายเป็นว่าเหรียญเนี่ยไม่มีตัวหนังสือเลย
อ๋อถ้าล้างไม่ได้
ล้างไม่ได้เลยนี่พังหมดแล้วนะนี่คือกินอย่างเงี้ยคือกินกินเนื้อ นะครับ นี่ฮะ
ครับ
คือถ้าล้างนี่พังหมดเลยเนื้อพังหมดเลยแล้วก็ ผุหมดเลยเนี่ยฮะน้องดู ผุหมดเลยเนี่ยอันนี้ถ้ากดแรงๆหักเลยเนี่ย
ครับ
ตรงนี้หักเลย เนี่ยมันผุหมดเลย ตอนแรกผมยังคิดว่าเฮ้ยมันยังพอล้างได้หรือเปล่าที่บอกว่าน้องอย่าเพิ่งล้างนะ
ครับครับ
เนี่ยทั้งหลังนี่ไม่ต้องพูดถึง พังหมดแล้ว แล้วตามตัวเนี่ย เหลือแค่ตรงตัวเนี่ยที่จะดูได้นิดเดียว ส่วนนี้
อืมครับ
นอกนั้นดูอะไรไม่ได้เลย แล้วมีอย่างอื่นไหมเอ่ย
มี
ไหนมีอย่างอื่นไหม
แต่ว่าไม่รู้ว่าไอ้นี่หรือเปล่า
อ๋อนี่มันอันนี้มันรุ่นใหม่หมดเลย
อ๋อใหม่หมดเลย
นี่ปีอะไรไม่รู้อ๋อเขาเขียนหกเก้าเลยเหรอ เป็นรุ่นหลังฮะรุ่นทำใหม่
แท้ไหมครับ
แท้อยู่แล้วมั้งแต่เป็นรุ่นใหม่อ่ะที่ผมมาเขียนหกเก้าถ้าหกเก้าก็เก๊เลย ใช่มันย้อนยุคย้อนพศ
โอเค
คือบอกตรงนะ อันนี้อาจจะมีผมมาที่ดูแท้ แล้วถ้าเกิดคนอื่นดูผมว่าจะเก๊เอานะเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ดูแล้วเนี่ยพังหมดละ อันนี้น้องลดได้เท่าไหร่ไม่เป็นไรมาแล้ว
ครับแรกตั้งไว้สี่
สองแสนเจ็ดได้ไหม มันพังหมดเลยจริงๆตอนแรกถึงบอกว่าแบบเดี๋ยวพี่ขอดูสภาพก่อนนะว่ามันพังหมดแล้ว
พอสามแสนไหมเนี่ยพี่ ได้ไหมสามแสนด้วย
อืม ตอนนี้แค่ได้ยินเสียงจามนี่เราต้องตั้งหลักเลยนะ เฮ้ย เราใส่แมสป่ะวะ ใส่แมสป่ะวะ
มันจามใส่อยู่พี่
โอเค มาจามตรงนี้อีก โอเค เดี๋ยวเอาเงินสดไหมหรือว่าโอน
โอนก็ได้พี่
โอนนะโอเคงั้นเดี๋ยว ก็โอนไปหน่อยสามแสน
ถ้าเกิดใหม่ๆสวยๆนี่ได้เป็นล้านนะพี่
เป็นล้าน
เห็นที่ที่ไลฟ์สดอยู่
เป็นล้านเป็นล้านถ้า
ล้านได้เลยใช่ไหมพี่
แต่ต้องมีเส้นเลือดหน้าผากเส้น
ต้องสวยจริงๆเลยใช่ไหม
ใช่ถ้าสวยเป็นล้านผมเอาสองล้านเอาแต่พอมันเป็นอย่างเงี้ยมันผุหมดแล้ว
เข้าใจพี่
อ่ะแล้วนี่ล้างผมต้องค่อยๆล้างอ่ะล้างๆเฉพาะตรงตัวนะข้างๆถ้าล้างมาพังเลย
ก็
นะก็อันนี้เช่าน้องเขาไว้ที่สามแสนบาทนะครับแต่ผมว่าเดี๋ยวต้องไปไล่อีกโซนหนึ่งดีกว่าเพราะเห็นไอ้คนเมื่อกี้เขาจามนะครับกลัวเลยครับตอนนี้ <laughs> มันสึกจามพอดี แบบนี้ครับเป็นสนิมหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราให้ดูที่รูปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราตั้งหลักก่อนกลัวคนนี้มันจามอยู่ <laughs> นะครับก็นี่ถือว่าเป็นบรรยากาศอันนึงนะครับพอดีเมื่อกี้ไปดูพระที่ปราณบุรีนะครับแล้วก็แวะกลับมาที่หัวหิน
ศูนย์สอง
แล้วก็เลยมาแม่กลองนะครับเดี๋ยวกลับไปที่หัวหินอีกรอบหนึ่งนะครับ
เจ็ดเจ็ด
แล้วเดี๋ยวเราไปดูครับว่าจะมีการเช่าอะไรกันอีกนะครับโอเคครับ
อุปกรณ์ที่